ตัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธาาัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนี่วะเนี่ยนู้นวะพ่อปิณอีมานี้มะยังพันเต บางสกุละกีวรานิสัปปริวารานิพิกุสังคสาโอโนชยามะสาธุโนพันเตพิกุสังโคอิมานิบางสกุระกีวรานิ สับปริวารานิป,ฏ,นปฏิคันหาตุอัมหาคังทีคารตังหิตายะ,ายะสุขายะขายะ้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายผ้า,าบางสกุลกีวร ผ้าป่าบางสกุลจีวรกับจตุปัจจัยบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับผ้าป่าบางสกุลจีวรกับบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของพวกข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายแก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลายมีบิดามารดาปู่ย่าตายายสัพพสัตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรตลอดกาลละนานเทินสาธุ